EP 2741 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 13 มีนาคม 2548 คำถาม ข้อ 10 พนักงานอัยการฟ้องว่า นายเช้า กระทำความผิดฐาน ลักนาฬิกาข้อมือราคา 500 บาท ของนายสายไปโดยทุจริต ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 334 ศาลชั้นต้น พิจารณาแล้วเห็นว่า พยานหลักฐานของพนักงานอัยการโจทก์ ฟังได้ว่า นายเช้า ลักนาฬิกาข้อมือ ของนายสายไปจริง จึงพิพากษาลงโทษจำคุกนายเช้ามีกำหนด 2 เดือน และให้เปลี่ยน โทษจำคุกเป็นโทษกักขังมีกำหนด 2 เดือนแทน นายเช้าอุทธรณ์ ขอให้ยกฟ้อง กรณีดังกล่าวนี้ หากศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วเห็นว่า ข้อกอไก่ นายเช้ากระทำความผิดฐาน ลักนาฬิกาข้อมือของนายสายจริง ดังคำพิพากษาศาลชั้นต้นแต่เห็นว่า ไม่สมควรเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขัง และให้ลงโทษปรับนายเช้า 2,000 บาทอีกสถานหนึ่ง โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 1 ปี กรณีเช่นนี้ พนักงานอัยการโจทก์ จะฎีกาขอให้บังคับตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ได้หรือไม่ ข้อขอไข่ หากนายเช้าไม่พอใจคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ที่ยังคงพิพากษาว่านายเช้ากระทำความผิด นายเช้าจึงยื่นคำร้องต่อนายนิติธรรมผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ผู้ซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษานั้น นายนิติธรรมเห็นว่าเป็นคดี ที่มีข้อเท็จจริงอันสำคัญอันควรสู่การ พิจารณาของศาลฎีกา จึงอนุญาตให้นายเช้าฎีกา ในปัญหาข้อเท็จจริงได้ให้วินิจฉัยว่า ฎีกาของนายเช้าเป็นฎีกา ที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ ตรงคำตอบข้อ 10 ข้อกอไก่ คดีนี้ศาลชั้นต้นลงโทษกักขังแทนโทษจำคุก ถ้าศาลอุทธรณ์มิได้พิพากษากลับคำพิพากษาศาลชั้นต้น ห้าม มิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง การที่ศาลอุทธรณ์ พิพากษาไม่เปลี่ยนโทษจำคุก เป็นโทษกักขังแทน และลงโทษปรับในเช้า 2,000 บาทอีกสถานหนึ่ง โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้1 ปีนั้นถือว่า ศาลอุทธรณ์ยังคงพิพากษาว่าในเช้า มีความผิดฐาน ลักทรัพย์ตามฟ้องของพนักงานอัยการโจทก์อยู่เพียงแต่ลงโทษ แตกต่างไปจากคำพิพากษาศาลชั้นต้นเท่านั้น คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เป็นการพิพากษาแก้ คำพิพากษาศาลชั้นต้น จึง ไม่ใช่กรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ คำพิพากษาศาลชั้นต้น ต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 219 ตรี ดังนั้น การที่พนักงานอัยการโจทก์ฎีกาขอให้ลงโทษจำคุก ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จึงเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ต้องห้าม มิให้ฎีกาตามบทกฎหมายดังกล่าวข้างต้น วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8153/2540 ข้อขอไข่ การที่ศาลอุทธรณ์ยังคงพิพากษาว่าในเช้ากระทำความผิดตามฟ้อง ของพนักงานอัยการโจทก์อยู่ เพียงแต่แก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นโดย ไม่ลงโทษกักขังแทนโทษจำคุก และให้รอการลงโทษไว้เท่านั้น ถือว่า ศาลอุทธรณ์ ไม่ได้พิพากษากับคำพิพากษาศาลชั้นต้น จึงต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามมาตรา 219 ตรี ซึ่งตามมาตรา 221 ผู้พิพากษาที่พิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาในศาลชั้นต้น จะอนุญาตให้ฎีกาได้เฉพาะในคดีซึ่ง ต้องห้ามฎีกาตามมาตรา 218 219 220 เท่านั้น จะอนุญาตให้ฎีกาตามมาตรา 219 ตรีไม่ได้ดังนั้น การที่นายนิติธรรม ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ในเช้าฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงจึงเป็นการไม่ชอบ ฎีกาของในเช้าเป็นฎีกาที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายวงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2393/2542